เฮียคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC เจ้าสัวครับผมนะ
อันนี้คือเครื่องอะไรคะเนี่ยทำไมหน้าตามันแปลก
ตัวนี้มีชื่อว่าเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยหรืออัดเม็ดอาหารสัตว์แบรนด์ MARWELL รุ่นซูเปอร์จัมโบ้ท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยหรืออัดเม็ดอาหารสัตว์ที่ผลิตได้เยอะแต่ราคาย่อมเยานะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลยหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยไปดูกันครับมาดูการทำงานก่อนอันดับแรกเลยนะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่ท่านใส่ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์จะเป็นดินหรือว่าจะเป็นเศษวัชพืชที่สับละเอียดมาใส่ตรงนี้เขาจะลงไปตามช่องนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็มาผ่านไซโลตัวนี้เพื่อกระบวนการอัดโดยการสลิงตัวนี้นะผ่านตะแกรงรังผึ้งตัวนี้แล้วก็สิ้นสุดการทำงานคือร่วงออกมาตรงนี้เป็นเม็ดปุ๋ยขนาด 5.5 มิลซึ่งตะแกรงรังผึ้งตัวนี้เราสามารถเลือกขนาดรูได้นะครับแต่มาตรฐานของเม็ดปุ๋ยก็จะอยู่ที่ 5.5 มิลจะต้องการเม็ดเล็กกว่านี้หรืออาหารสัตว์ที่ต้องการเม็ดโตกว่านี้แจ้งทางเจ้าสัวให้ผลิตตามความต้องการของท่านได้นะครับกำลังการผลิตต่อชั่วโมงเนี่ยจะได้อยู่ที่ 500 ถึง 1,000 กิโลสูงสุดเนี่ยชั่วโมงละตันอยู่ที่ปริมาณที่ท่านใส่ว่าท่านใส่ต่อเนื่องไหมต้นกำลังของท่านอัตราเร่งเท่าไหร่แต่โดยประมาณเนี่ยถือว่าผลิตได้เยอะมากๆนะเยอะกว่าตัวไซส์เล็กที่ขายตามท้องตลาดนะครับในส่วนของตัวต้นกำลังนะครับเนื่องจากลูกค้าท่านนี้เป็น FC จังหวัดสกลนครได้มีมอเตอร์ 3 แรงอยู่แล้วนะครับทางเจ้าสัวก็ได้ออกแบบเป็นระบบโซ่ทดตัวนี้นะครับเพื่อใช้กับมอเตอร์ขนาดเล็กได้นะต้องรบกวนเป็นขดลวดทองแดงแท้ตระกูลมิซูฮิตาชิถ้าเป็นมอเตอร์ขนาด 5 แรงจะมีปัญหาเรื่องไฟบ้านนะครับส่วนตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ก็แนะนำท่านใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลนะขนาดไม่น้อยกว่า 8 แรงนี้ไม่หนักเครื่องมากนะครับซึ่งปกติตัวอัดเม็ดอาหารสัตว์ไซส์จัมโบ้ขนาดนี้ถ้าเป็นของค่ายอื่นนะครับอาจจะต้องใช้มอเตอร์ 5 แรงถึงเครื่อง 13 แรงด้วยซ้ำแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเบาต่อต้นกำลังนะครับตัวนี้นะเคลื่อนย้ายสะดวกด้วยนะครับ
ๆเฮียคะแล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ในส่วนของราคานะครับท่านไหนดูคลิปนี้เช่นเดิมครับเฮียจัดโปรให้ขออนุญาตจำกัดแค่ 5 ท่านนะครับเกินกว่านี้ขออนุญาตปรับเป็นราคาปกตินะครับก็จะอยู่ที่ 29,900 นะครับไม่รวมตัวต้นกำลังส่วนท่านไหนอยากได้ครบชุดพร้อมใช้ทักหาทีมงานนะครับว่าต้องการเป็นระบบไฟฟ้าหรือเป็นเครื่องยนต์นะฮะสามารถจัดการให้ได้พร้อมใช้งานมีบริการจัดส่งให้ท่านทั่วไทยนะครับในส่วนของท่านไหนต้องการผ่อนนะครับเฮียให้ท่านฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 นะครับถึง 2,000 บาทขึ้นอยู่กับจำนวนงวดที่ท่านเลือกและรุ่นที่ท่านต้องการนะครับประมาณนี้นะครับนึกถึงเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยอัดเม็ดอาหารสัตว์นะครับนึกถึงเจ้าสัวเกษตรนะครับผมนะก็ท่านไหนดูคลิปจนจบก็ต้องขอบคุณท่านมากนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียและทีมงานเจ้าสัวทำคลิปลักษณะแบบนี้ออกมานะครับดูจังหวัดไหนกดหัวใจ1ดวงพร้อมเหตุผลที่ท่านติดตามช่องเจ้าสัวนะครับผมปิดท้ายโยคลาสสิกท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ